ได้เห็นป่า เห็นต้นไม้เขียวขจี รู้สึกสดชื่นจังเลย นอกจากป่าเขาแล้วยังมีน้ำตกและรีสอร์ทให้เราได้พักผ่อนอีกด้วยค่ะ
หลงทางเพิ่งมาถึงนะคะ อันนี้คือรีสอร์ทสายน้ำวาง เมื่อกี้ขึ้นไปข้างบนนะคะ
ค่ะ
จะไปอะไรนะ จะไปหารีสอร์ทนั่นแหละ แล้วก็ชี้ให้เขาด้วยว่า อันนี้ทางมาน้ำตกนะ วันหลังเราจะมาเที่ยวกันตรงนี้ อีวะ
<laughs> สายน้ำวางรีสอร์ทนะคะ
สายน้ำวางรีสอร์ท
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
มาแล้วมาแล้วปะ
ค่ะ ที่นี่แหละค่ะ สายน้ำวางรีสอร์ท ที่รีสอร์ทแห่งนี้ตั้งอยู่ริมฝั่งสายน้ำวาง เพราะฉะนั้นบรรยากาศจึงสดชื่นเสียเหลือเกิน ลองไปดูกันสิคะว่าสายน้ำวางรีสอร์ทมีบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
ของในรถอยู่
นี่แหละค่ะคือบรรยากาศของสายน้ำวางรีสอร์ท ซึ่งตั้งอยู่ที่ตำบลแม่วิน อำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่ ที่นี่บรรยากาศดี ที่พักสะอาด วิวสวย เงียบสงบ มีความเป็นส่วนตัว เป็นรีสอร์ทที่ตั้งอยู่ริมธารน้ำ ที่เต็มเปี่ยมไปด้วยธรรมชาติอันงดงาม มีคนเขาบอกว่าหากเอ่ยชื่อสถานที่ท่องเที่ยวในอำเภอแม่วาง จังหวัดเชียงใหม่แล้ว สถานที่แห่งแรกที่นึกถึง ก็คือแม่น้ำวาง เพราะที่นี่มีทั้งการล่องแพไปตามลำน้ำแม่วาง มีทั้งการเล่นน้ำที่ปางช้างแม่วาง เช่นเดียวกับพวกเราค่ะ ที่ตั้งใจจะมาล่องแพ แต่ก็ไม่สามารถล่องได้ เนื่องจากเกิดพายุฝน ซึ่งเสี่ยงต่อการเกิดน้ำป่าไหลหลาก จะเป็นอันตรายต่อชีวิต <laughs> กลัวตายเหมือนกันค่ะ ไม่ล่องแล้วล่ะค่ะแพ พวกเราจึงตัดสินใจตรงไปที่รีสอร์ท ซึ่งตั้งอยู่ที่ริมฝั่งสายน้ำวางเช่นเดียวกัน และที่นี่ก็คือสายน้ำวางรีสอร์ท งั้นไปดูบรรยากาศทั่วๆไปของรีสอร์ทแห่งนี้กันนะคะ
ธรรมชาติสวยงามนะคะ
ธรรมชาติสวยงามมีน้ำตกนะคะเสียดายฝนตกน้ำเลยขุ่น
น้ำเลยขุ่นปกติแล้วน้ำจะใสเนาะ
น้ำจะใสค่ะ
แต่แค่ได้ยินเสียงก็ชื่นใจแล้วเนาะ
ใช่
รู้สึกสดชื่นเหลือเกินค่ะ
เชิญได้ไหม
ค่ะ
ใกล้ๆได้ไหม
ค่ะ
อำเภอแม่วางเป็นอำเภอหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ ที่มีพื้นที่ครอบคลุมอุทยานถึง3แห่งด้วยกัน นั่นก็คือ อุทยานแห่งชาติแม่วาง อุทยานแห่งชาติออบขาน และอุทยานแห่งชาติดอยอินทนนท์ค่ะอุทยานแห่งชาติแม่วางนี้ เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 112 ในประเทศไทย ซึ่งมีพื้นที่ครอบคลุมทั้งอำเภอจอมทอง อำเภอดอยหล่อ และอำเภอแม่วาง แห่งนี้เลยค่ะที่นี่เป็นต้นกำเนิดของแม่น้ำ3สาย นั่นก็คือ แม่น้ำแม่แจ่ม น้ำแม่วาง และน้ำแม่ตื่น โดยแม่น้ำทั้ง3สายนี้จะไหลไปรวมกับแม่น้ำสายใหญ่ นั่นก็คือแม่น้ำปิง นั่นเองค่ะ
ค่ะ น้ำตกนะคะนี่น้ำตกนะคะ
สนุกมากเลยน้ำตกสวยมาก
ช่างภาพค่ะ
อะไรคะ น้ำตกสวยมากเลย สวยมาก น้ำเท่
ค่ะเท่มากเลยเท่มากเลย
น้ำตกอะไรนะ
โอ้โหโอ้โหจ้ะ
โอ้อย่างแน่เพิ่น
ตัวน้อยหันหน้ามาด้วย
บรรยากาศ
ดูดิ โอ้ยขอนั่งชมอยู่อย่างไร
ว่าเพื่อ วัยเกษียณ
วัยเกษียณ
อยู่อย่างไรวัยเกษียณที่นี่
อยู่แบบนี้ค่ะ
ค่ะเรามีความสุขนะคะผ่อนคลายค่ะวัยเกษียณอย่างเราต้องผ่อนคลายค่ะ
ค่ะ
โอเค
ถูกต้อง
ค่ะ
เยี่ยม
เนื่องด้วยอิทธิพลของพายุไซโคลนโมคา ซึ่ง ส่งผลให้จังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอแม่วางแห่งนี้ ต้องได้รับผลกระทบ ดังนั้นน้ำตกแห่งนี้ จึงค่อนข้างขุ่น แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถึงจะขุ่น ก็ยังสวยอยู่นั่นเองค่ะ ค่ะบริเวณนี้คือน้ำตกแม่วางนะคะและที่ที่เรายืนอยู่ตรงนี้ ก็คือ สายน้ำวางรีสอร์ทค่ะ เป็นที่พักของเราในทริปนี้นะคะกลุ่มแสนดีค่ะ หลังฝนตกแล้วท้องฟ้าก็สดใส ต้นไม้ก็เขียวชอุ่ม ซึ่งโอบล้อมด้วยขุนเขา เมื่อพูดถึงต้นไม้ ใบหญ้า ป่าเขา หรือว่าสายน้ำ ซึ่งล้วนแต่ธรรมชาติสร้างมา และต่างก็มีเสน่ห์และความงดงามในตัว ดังนั้นเราจึงควรเข้าไปใกล้ธรรมชาติ ด้วยเหตุผลต่อไปนี้ค่ะ ข้อแรกเลยก็คือ ธรรมชาติเนี่ยจะช่วยให้เกิดการรีแลกซ์ จะทำให้สมองปลอดโปร่งและ ไม่เครียดค่ะ เหตุผลต่อมาก็คือ ธรรมชาติเนี่ย จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันแก่ร่างกาย ไม่ให้เจ็บไม่ให้ป่วยได้ง่าย ส่วนเหตุผลข้อสุดท้าย เป็นหลักการที่ดีนะคะ ก็บอกว่า พื้นที่สีเขียว และสีฟ้า จะช่วยให้เรามีสมาธิและ ใจเย็นขึ้น สงสัยแล้วใช่ไหมล่ะคะ ว่าเพราะอะไร เหตุผลก็เพราะว่าตามหลักการแล้ว สีฟ้า ให้ความรู้สึกสงบ เป็นอิสระ ปลอดโปร่ง โล่ง สบาย ใจเย็น ระงับความกระวนกระวายใจ ได้ดี นั่นเองค่ะ ส่วนสีเขียวให้ความรู้สึกเย็น สบายตา ผ่อนคลาย และรู้สึกปลอดภัย คงเหมือนที่ผู้บรรยายรู้สึกอยู่ตอนนี้ นั่นแหละค่ะ
ตอนนี้เรากำลังมาถ่ายรูปอยู่ที่น้ำตกค่ะ สวยมากมากเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
แดดร้อนละแดดเริ่ม แดดร้อนละ เราก็เข้าที่พักสิคะ นี่คือที่พักของเราในคืนนี้ค่ะ ห้องนี้เป็นห้องรวมที่พวกเราเลือกที่จะนอนรวมกัน นอนได้7 คน สนุกละสิคะคืนนี้
อันนี้เอาไว้ไหนเนี่ยครู
อันนี้ห้องของเรานะคะ
ทำไมคะ
นอนกัน 7 คนค่ะ
ค่ะ
คุณติ๋ม
ค่ากลัวมันแตก
คุณน้อยคุณกา
Hello darling
แล้วก็ คุณจิ๊ก
ค่ะ คนสวยค่ะ
คนสวยค่ะ
ค่ะ แล้วก็คุณต่อยคนสวยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะไปเห็นแล้วยิกด้วยนะคะแต่ยังไม่ได้เก็บเงินใครเลยค่ะ
ค่ะ คุณต่อยค่ะ เหรัญยิกประจำกลุ่ม ทำหน้าที่ได้ดีไม่มีแผ่วเลยค่ะ เจอที่ไหนทวงที่นั่น มาสำรวจห้องกันต่อนะคะ ติดๆกันก็เป็นห้องรับแขก ห้องครัว โต๊ะทานอาหาร และ เครื่องครัว ไว้บริการแก่แขก ผู้มาพักด้วยค่ะ นี่คือระเบียงข้างๆห้องนอนค่ะ มองลงไปเห็นต้นไม้เขียวชอุ่ม มองดูท้องฟ้าก็สดใส ไม่ว่าสีเขียวของต้นไม้ หรือสีฟ้า ที่สดใส เป็นสีอยู่ในกลุ่มโทนเย็น จึงเหมาะสำหรับคนที่ต้องการพักผ่อน หลังจากทำงานหนัก และ ใช้ความคิดมาก โดยสีเหล่านี้มีผลต่อการควบคุมต่อมใต้สมองและฮอร์โมนต่างๆ ช่วยให้จิตใจ สงบ และมีสมาธิมากขึ้น
สวยมากเลย
เมื่อรู้อย่างนี้แล้วจะรอช้าอยู่ทำไมล่ะคะ พวกเราทุกคนต้องรักตัวเอง ดูแลตัวเอง และพยายามพาตัวเองให้ไปใกล้ชิดกับธรรมชาติ เพราะ ธรรมชาติ จะช่วยบำบัด และเพิ่มภูมิคุ้มกัน ให้แก่ร่างกายของเรา ไม่เจ็บป่วยได้ง่าย นั่นเองค่ะ และ ที่นี่ก็เป็นหนึ่งในทางเลือก ที่จะมา รีแลกซ์และบำบัด นั่นก็คือ ที่สายน้ำวางรีสอร์ทแห่งนี้ค่ะ ตอนนี้ พวกเราบางส่วน ก็กำลังสนุกสนาน กับการพูดคุยและร้องเพลง อยู่ตรงอาคารที่เห็นลิบๆด้านหลังโน่นนะคะ ซึ่ง พวกเราจะใช้เป็นสถานที่ในการ ทานอาหารเย็นและสังสรรค์ในค่ำคืนวันนี้ค่ะ นี่นะคะคือทางที่จะไปยัง ห้องอาหารของพวกเรา อย่าลืมติดตามกิจกรรมของเรา ในตอนต่อไปนะคะ ตอนนี้ขออนุญาตไปเตรียมตัว เพื่อจะไปร่วมกิจกรรมกับพวกเรา ที่ ห้องอาหารในคืนนี้ก่อนค่ะ ไปละค่ะ